เบอร์ตองของประเทศแน่ๆครับ เหมือนกระป๋องน้ำอัดลมนะ สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วในที่สุดก็มานะครับ Civic FE ตัวใหม่ อันนี้ตัว RS เลยออกป้ายแดงนะครับ เมื่อวานออกรถ วันนี้วิ่งมาลพบุรีนะครับ มาทำ UnderGuard หลายๆคนรีวิวไปแล้วภายนอกภายในตัวถังรูปร่างความสวยงามของเขานะครับ แต่อันนี้วันนี้เราอยู่กับ UnderGuard ใช่ไหมตามธรรมเนียมของเราเราก็ต้องยกดูนะครับ ใต้ท้องคันละ1.2 ล้านมันเป็นยังไง1.2 ล้านเปล่านะ จำราคาไม่ได้ แต่คันล้านกว่าบาทนะครับ ด้านล่างเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างใต้กัน นะครับ และหลายคนบอกว่า ด้วยหน้าตานะ รุ่นเก่าเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดกว่า แต่สมรรถนะช่วงล่างเอยเกียร์เอยเขาบอกว่า รุ่นนี้ดีที่สุดเท่าที่มี Civic มาอ่ะเป็นไง จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องถามคนใช้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปยกดูใต้ท้องกันดีกว่านะครับ <laughs> เป็นไงเรามาดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้รถของพี่จิมนะครับสำนักแต่ง YS Racing สูงมานิดนึง ต้องจับตาดูคันนี้ให้ดีนะ เพราะว่าดูแล้วจะเดิมได้ไม่กี่วันนะครับ เพราะว่า พี่เขาเป็นสำนักแต่งนะครับ อยู่แถวพระราม2ซอย60เรียกได้ว่าของแต่งของเขาเนี่ยเดี๋ยวจับตาดูสักพักอ่ะซื้อรถได้อีกคันหนึ่ง <laughs> นั่นคือสเต็ปของเขาโอ้
มาแล้ว
ลูกค้ามา
350Z
350Z เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะนี้หน่อยสองหนุ่มเคลียร์โต๊ะนี้ครับ เอามาดูเบื้องต้นนะ เครื่องตรงนี้นะครับ แน่นอนเดี๋ยวจะต้องมีฝาครอบตรงนี้มาขายแน่นอน เพราะมันดูโล่งๆไป นะครับด้านข้างซ้ายขวา ของแต่งชิ้นแรกของร้านนะครับ มาแล้วค้ำไทเท YS Racing นะฮะเรามาดู สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือด้านใต้นี่ เห็นไหม
ของเดิมเขาเป็นมีเนียมแต่บาง
ของเดิมนะครับจะมีอยู่มีแผ่นใต้ท้องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นดู นะฮะจะอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามต่อไปครับโอเคครับ ก็ดูรถคาราล้านด้านล่างเป็นไงนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาสำรวจก่อน นะครับ ด้านล่างสิ่งที่สะดุดตาเลยก็คือนะ รุ่นนี้ออกแบบใหม่มาแล้วนะครับ แผ่นกันกระแทกใต้ท้องเนี่ย มีช่องลมเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็วัสดุยังเหมือนเดิมนะครับ จุดอ่อนนะฮะก็เหมือนเดิมนี่ ยังไงแค่นิ้วดันขึ้นไปได้แล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเกรดตรงนี้ใหม่ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ออก Civic เนี่ยก็อยากสวยใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องไปโหลดตามธรรมเนียมฮะ ช่วงล่างนะครับ เป็นแบบ MacPherson strut นะครับ มีปีกนกอันเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวโช้คเป็นตัวบังคับมุมล้อ นะครับมีเพลาขับหน้าขับเคลื่อนล้อหน้าเหล็กกันโคลงประมาณกี่มิลเนี่ย ขอเวอร์เนียหน่อยสิ20 กว่ามิลได้นะครับสิ่งที่สังเกตอีกอันนึงเข้ามาก็คือเฮ้ย มาเขาเอาลมเข้าไประบายความร้อนบูทปีกนกนะครับ นะครับรุ่นอื่นไม่เห็นนะอย่างเงี้ยเขาออกแบบมาในคำนึงถึงเขาเรียกอะไรเรื่องอากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic มากเลย เรามาดูเหล็กกันโคลงกันให้เดาเท่าไหร่28 มิล28 มิลนี่ก็ คัดโกะได้แล้วมั้งนะครับขนาดนี้ อ่ะเราไปต่อ อ่ะ ให้ตากล้องดีกว่านะครับตอนนี้ตากล้องว่างแล้ว เรามาดูต่อนะครับอันนี้ก็เป็นท่อเสียขอเบอร์นี้อีกครับ เครื่องตัวนี้เท่าไหร่ 1,500 270 กว่าม้า นะครับที่เครื่องนะแต่ที่ล้อเนี่ยเขาวัดกันได้เท่าไหร่ไม่รู้
คือ 200 200เลยเหรออาจารย์
25 มั้ง ฮะ
200
170 กว่าพูดผิด
โอ้โห
170 กว่าม้า
ตกใจไม่ใช่อะไรครับนึกว่าโอ้โหจากโรงงานมา200กว่า
ไอ้200 กว่านี่คือเขาไป remap กันแล้ว
ครับ
ท่อ2 นิ้ว
โอเค
51 มิล ท่อ2 นิ้วนะครับ สิ่งที่ให้ดูนะครับก็คือนี่
นี่
ปกติแล้วรถใต้ท้องรถนะมันจะไม่เรียบขนาดนี้สิ่งที่เขาใส่มา ก็คือแผ่นอันเนี้ยเป็นอารมณ์เหมือนกำมะหยี่ นะครับเหมือนผ้าบุหลังคานะครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากัน พาดูไปให้หมดก่อนช่วงล่างด้านหลัง นะครับเป็นแบบ multi-link multi-link ก็คือจะมีลิงก์เยอะแยะมากมายนะครับถ้าให้ดูนี่มี1ชิ้น นะครับขึ้นลง มีห่วงปรับ camber ซึ่งมันปรับไม่ได้
ครับ
นะครับของเดิมน่าจะปรับไม่ได้แหละ
แต่ถ้าแต่งก็ปรับได้ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าแต่งเขาก็ต้องทำให้ปรับได้แล้วก็มี arm ล่างนะครับตัวนี้ก็ตั้งมุมได้ และที่แน่ๆนะครับเพื่อความเป็น multi-link มันต้องมีเหล็กกันโคลง
อือฮึ
ถ้าช่วงล่างแบบ torsion beam ไม่ต้องมีเหล็กกันโคลง นะครับเหล็กกันโคลงด้านหลัง กี่มิลนะ ปุ๊บ17 มิล
17
นะฮะอันนี้ก็บอกเผื่อสำนักแต่งไว้ว่าเอ้ยสำนักแต่งเขาก็ต้องทำให้มันแน่นขึ้น
โตกว่า
firm ขึ้นใหญ่กว่าขึ้นนะครับ
โตกว่านี้ป่ะอาจารย์
เพื่อรองรับ แรงกระทำที่เหมือนเอาใจชาวซิ่งนะครับให้มันหนึบๆสาดๆได้ประมาณนั้นนะครับถังน้ำมัน โอ้พี่เขาเติมน้ำมันมาเต็ม นะแน่นๆเลยเป็นพลาสติกนะครับตามมาตรฐาน นะฮะ โอเคมีอะไรอีก สิ่งที่ตัดไปจาก Civic ตัวเก่ารู้สึกตัวเก่ามันจะมี diffuser เป็นแบบกำมะหยี่ตรงนี้ด้วยมาดูเอาถอดข้างหน้าให้หน่อย สองคน มะนอ
มัน
แปลว่าอะไร
มันออกไปว่าผู้หญิงพม่าเออเขาเรียกว่ามันอ
อ๋อมะหน่อคือผู้หญิงพม่าถอดอันนี้ก่อนถอดถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติก่อนถอด
อ่า
เอาไขควงปากแบนครับ อันนี้น้องสองคนนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็มาฝึกงานได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว ปียัง
ไม่ถึง
จะถึงปี
ผมจะถึงปี อันนี้เป็นน้องเรา อ้วนผอม นะครับไปไหนไปด้วยกันตลอดหรือเปล่าอันนี้เป็นแบบบิดขึ้นมา บิด 90 องศานะครับ แล้วก็ถอดหรือใช้จริงๆใช้เหรียญบาทก็ได้ เรามาพูดถึงความสำคัญของแผ่นใต้ท้องของรถคันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ผมพยายามจะหารถประมาณนี้มาถ่ายให้ดูเพราะว่าคืออยากให้รู้ว่า มันเอาไว้ทำอะไร นะครับ ประการแรกนะครับ เรื่องของรถตั้งแต่ปีไหนมาไม่รู้อ่ะผมไม่ได้จำมาก็คือเขาจะให้เรื่องความสำคัญของ aerodynamic หลักอากาศพลศาสตร์พูดง่ายๆ อากาศที่มันไหลด้านล่าง นะครับ ถ้าไปปะทะชิ้นส่วนเยอะแยะมากมายอย่างใต้ท้องรถที่ไม่ค่อยเรียบ มันจะเกิดแรงดันใต้ท้องรถ เมื่อมันเกิดแรงดันใต้ท้องรถ นั่นจะเกิดแรงยกตัว ถ้าเราคลุกคลีกับเรื่องรถยนต์เราจะได้ยิน คำว่า downforce อยู่บ่อยๆ ซึ่งมันตรงข้ามกับแรง downforce เกิดลมเข้าไปปะทะชิ้นส่วนอะไหล่รถนู่นนี่นั่น body แล้วมันเกิดแรงดันใต้ท้อง นะครับ มันจะลดแรง downforce หรือตรงกันข้ามกันคือสร้างแรงยกรถให้มันยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ฉะนั้นรถพวกนี้ยิ่งวิ่งยิ่งลอย นะครับ แล้ว Honda ก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้ครับรถราคาล้านกว่าก็ให้แผ่นปิดข้างใต้มานะครับ พยายามทำให้ใต้ท้องรถเนี่ยเรียบให้ได้มากที่สุด ถ้าตากล้องเห็นก็จะดู นะครับ หลักการของเขาคือส่งลมมาไปเรียบๆเลย พยายามให้เรียบเรียบเรียบไปถึงด้านท้าย นะครับ ฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำไมวิ่งเร็วๆ แล้วมันเกาะค่อนข้างเกาะถนนดีกว่า พวกรุ่นอื่นๆ นะครับ หรือถ้าเปรียบเทียบชัดเจนก็คือลองดูก็ได้ รถคันนี้แหละเอาไปถอดออกให้หมด แล้วลองวิ่งดูวิ่งเร็วๆนะครับ เชื่อว่าต่างแน่ๆ นะครับ ประการที่2นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ วัสดุของเขาเนี่ย มันเหมือนวัสดุซับเสียง เวลาวิ่งไปได้ยินเสียงยาง ได้ยินเสียงลมเอ่ยอะไรเอ่ยยิ่งลมมันปะทะแบบชิ้นส่วนเยอะๆนะครับ มันก็จะเสียงดังเหมือนตรงกระจกมองข้างเราอะนะครับ กระจกหน้ารถ การใส่วัสดุตรงนี้มาก็จะลดเสียงได้ ฉะนั้นรถที่มีพวกนี้ก็จะค่อนข้างเงียบกว่านะครับ อ่ะ ก็ให้แง่คิดไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณ2แง่คิดว่าประโยชน์ของมันมีไว้ทำอะไร อีกอันหนึ่งก็ได้ นะครับ ในส่วนของงานที่ผมทำก็คือ tie-in เลยแล้วกันนะครับ ก็คือกันแข็งหรือกันกระแทกใต้เครื่องนะครับพี่น้องคนไหนที่รถไปโหลดแน่นอนลองดู อ่ะ คืออันนี้ผมถอดไปแล้วล่ะ แต่เอาจริงมันก็กันอะไรไม่ได้นะ เนี่ย มันก็ถึงแล้ว นะครับฉะนั้นใครที่เป็นโหลดสิ่งนี้ก็สำคัญนะครับเจอหินเจอขอนไม้ ลูกค้าบางคนเจอเต่าก็มีนะขับรถทับเต่าหลังแตก
ใช่ครับ ครับ
อันนั้นแจ๊สป่ะวะ
ครับแจ๊สทีเคครับ
นานแล้วนานแล้ว ขับแจ๊สไปทับเต่าแล้วครับไม่ใช่เนินหลังเต่านะอันนี้เต่าแบบมีชีวิตเลยหลังแตกเลยกระดองแตก นะครับก็ถ้ามาเปลี่ยนพวกนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับก็เหมาะกับถนนเมืองไทยนะ ฉะนั้น ก่อนจะพูดมากไปกว่านี้นะครับผมขอ เดี๋ยว วันนี้ผมต้องออกแบบ UnderGuard ตัวนี้ขึ้นมานะครับก็รอติดตามแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ งานวันนี้มีคันนี้อีกเหมือนกัน ทำ UnderGuard ใส่ 350Z นะครับหล่อๆอย่างนี้เดี๋ยวดูข้างล่างเป็นไงโอเคนะ
ครับ
โอเคครับมาถอด อ่ะขั้นตอนก็ถอดนะครับ
ครับ
ถอดออกมา
ไม่ฟัง
ด้านหลังถอดออกมาอันนี้พัฒนาแล้ว รุ่นก่อนหน้าด้านหลังมีน็อตตัวเดียว ถอดออกมาง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ถ้าน็อตหมดแล้วก็ดึงออกมาได้ ฟึ้ง หลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วหลุดออกมาแล้ว นะตรงนี้ก็จะมีฉนวนกันความร้อนอยู่ นะครับ ให้มาไว้เป็น heat shield กันไม่ให้อันนี้มันร้อนมากสังเกตดูอลูมิเนียมขอเวอร์เนียหน่อยสิ ผมว่าบางกว่าของเดิมอีกว่ะ อ่ะฝากน็อตไว้หน่อยอลูมิเนียมของเขานะ 0.5
ครับผม
0.52 มิลลิเมตร
เห็นชัดเจนครับ
อ่ะ แน่นอนของเรา จะเปลี่ยนใหม่ให้มันหนากว่าเดิมนะครับ ซึ่งจุดยึดของเขาอ่ะฝากครับ เรามาดูใต้ท้องฮะ ตรงนี้เป็นเครื่องที่ถามพี่จิมพี่จิมบอกว่ายกมาจาก Accord เลยนะครับเป็นอ่างอลูมิเนียมตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับจุดยึดของแผ่นเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ฮะ นี่เขายึดกับพลาสติก เหมือนกันเลยสองข้าง ด้านหน้าก็เป็นพลาสติกนะครับด้วยความเดิมอ่ะมันอยู่ได้แหละนะครับแต่ว่าเราจะไปโหลดใช่ไหมฉะนั้นด้านล่างเราก็ต้องแข็งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจน
แพรอลูมิเนียม
นะครับของรถคันนี้ มันคือนี่ครับ ใกล้เคียงกับรถยุโรปขึ้นมาแล้วนะเป็นอลูมิเนียม หล่อหรือฉีดขึ้นมาเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะเป็นหล่อ
ครับ
นะครับ หล่อขึ้นมาเลยเป็นอลูมิเนียม ญี่ปุ่นไม่ค่อยทำนะแต่เขาก็จะมีการมายึดกับ เหล็กอยู่นะ ข้อดีของอลูมิเนียมก็แข็งแล้วก็เบานะครับส่วนของเหล็กก็คือยืดหยุ่นได้นะเขาก็เอามาประกอบกันแหละนะครับส่วนคานด้านหน้าก็ยังเป็นเหล็กอยู่นะ เป็นเหล็กอยู่ นะครับก็พัฒนามาแล้ว ก็เบาขึ้นนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนจะติดตั้ง UnderGuard นะครับ ต้องถอดชุดนี้ออกมานะครับพลาสติกคลุมโอ้โหรุ่นนี้ถือว่าวิวัฒนาการดีมากเลยนะครับ แต่ก็ทำให้เรายากขึ้นเหมือนกันนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับ จะใส่เข้าไปตรงนี้ฮะ ตรงซุ้มล้ออุ้ยขอโทษนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ จะบังฝุ่นบังลมบังหินไม่ให้กระเด็นเข้าหน้าสายพานนะครับ ซึ่ง Civic เขามีให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ที่เราต้องถอดมาเพราะว่าจุดยึดเดิมเนี่ยครับมันมีอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยครับมันเป็นพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่แข็งแรงครับ ถ้าเราเปลี่ยน UnderGuard เข้าไปแล้วนะครับ ให้เราทำการถอดมานะครับ ทีนี้ถอดเนี่ยไม่ยากแต่ว่าเยอะมากเลยนะครับ จุดยึด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10 13โทษ13 14 15 16 17 จุดนะครับ ก็จะเป็นกิ๊บล็อก ขอดูกิ๊บล็อกไปไหนนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ยากครับแต่เยอะนะครับ แต่ถอดแล้วคุ้ม ต่อไปนะครับ เราจะอาศัยรูเดิมของตัวถังนะฮะยิงเขาเรียกว่าอะไร rivet nut เข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะจะติดตั้งเกลียวอ้าวขอปืนยิงด้วยนะครับ จะติดตั้งตรงนี้นะ ที่เราต้องรื้อมาเนี่ยครับ ก็คือแค่จะติดตั้งเกลียวเหล็กแค่4ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราไม่ต้องรื้อแล้วทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เพื่อความแข็งแรงของรถ อันนี้เป็นเครื่องมือยิง rivet nut นะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือร้านค้าของที่รับ UnderGuard ไปขายก็จะมี แต่จะเป็นใช้มือโยกซะส่วนใหญ่ แต่ผมทำเป็นพันๆตัวต่อวันเนี่ย มันก็ต้องใช้เครื่องมืออย่างนี้ฮะเราติดตั้งเกลียวเหล็กนี้เข้าไปนะครับ นี่ มันต้องถอดมา ไม่งั้นมันจะติดตั้งไม่ได้ เพราะบ่านี้จะต้องชิดกับเหล็กพอดีนะครับเอาดูอย่างนี้ได้เกลียวเหล็กออกมาแล้วโอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตไปออกแบบก่อนนะครับอันนี้ผมติดเกลียวเหล็กไว้เบื้องต้นนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับโอเคครับ
โอ้ยหัวร้อนเลยนะครับสำหรับการออกแบบ UnderGuard ใส่ Civic FE รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมันยากที่อะไร คือผมบอกไว้ก่อนถ้าผมทำทรงเดิมตรงรุ่นเหมือนเดิมกับรถ ผมสามารถจบงานได้ภายใน 3 ชั่วโมง บอกเลย UnderGuard กินหมู แต่ความตั้งใจของผมครับ ผมไม่ต้องการออกแบบโดยที่ปล่อยให้เป็นภาระของลูกค้า หมายความว่ายังไง คือต้องบอกงี้ ไอ้จุดยึดของเดิมเนี่ย มัน UnderGuard ของเดิมนะอลูมิเนียมเนี่ยมันไปยึดกับพลาสติก อารมณ์คล้ายๆกับเอากระดาษไปยึดกับเชือกฟางลองจินตนาการนะ แล้วผมอยากจะเปลี่ยนกระดาษให้มันแข็งแรงขึ้น ใช้อะไรดี ใช้กระดาษที่มันหนาขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปยึดกับเชือกฟางเหมือนเดิมเป็นไง สุดท้ายภาระก็ตกอยู่ที่ลูกค้า เพราะว่ามันไม่จบไง มันจะหลุดเหมือนเดิม แล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวของอลูมิเนียมที่เพิ่มขึ้น 3 เท่าเนี่ย มันจะทำให้พลาสติกตกท้องช้างเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น และสุดท้าย ก็ไปโดนลูกระนาดอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ดี ฉะนั้นผมเลยต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นในการออกแบบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตส่งพี่จิมกลับไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมออกแบบเสร็จปั๊มเสร็จก็ตามไปใส่ให้ที่ YS Racing พระราม 2 นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
แนะนำตัวนิดนึงนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟไวเลสซิ่งนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
กับ พี่จิมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องพูดดังนิดนึงนะครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ได้เลยได้เลย
หลักๆที่นี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกของแต่ง Honda ครับผม
ครับ
ก็จะเน้นไปทาง Civic ซะมากกว่า แล้วก็ตัวนี้เป็น Civic FE ตัวใหม่ก็ให้ UnderGuard
ครับ
ทำเป็นเจ้าแรกเลย
น้ำมาดูแลใช่ครับ
ตัวแผ่นใต้ท้อง
ครับ
ของต้องมีตัวนี้ของต้องมี
เรียกได้ ของต้องมีมาที่นี่ต้องโดน
ใช่
<laughs> ของจำเป็นจริงๆ เพราะว่าของเก่าเนี่ยถอดออกไปเห็น
ใช่
ที่ร้านพี่ถอดเยอะกว่าผมอีก
ของเก่ามันบางมากไงตัวเนี้ย
ครับ สำหรับที่นี่นะถ้า Civic เนี่ยใครที่ออก Civic นะไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับผมว่าชื่อนี้ต้องติดหูหลายๆคนแน่นอนเบอร์ต้นเบอร์ตองของประเทศแน่ๆครับ ขอดูหน่อยพี่
และ
ของเก่ามันเป็นยังไงทำไมต้องถอดออกครับ
ครับของเก่าเดิมนะครับ มัน
มันบางฮะ
เป็นสังกะสีครับ เรียกว่าเป็นสังกะสีเลยก็ได้ครับ
<laughs> เหมือนกระป๋องน้ำอัดลมนะ
ใช่ครับเบิกของน้ำมันลม
เอานิ้วจิ้มจิ้มก็ดุ้งแล้ว
ใช่ครับ
มันบางมากแล้วมันแนบกับตัวเนี่ยอ่างเกียร์กับอ่างน้ำมันเครื่อง
ครับ
ถ้าไม่มีนะเวลาเราตกหลุมหรือกระแทกหรือว่าแบบมีก้อนหินหรือขอนไม้ขวางถนนอยู่อ่ะกระแทกเขาเนี่ยแตกทันที
ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะกันอะไรไม่ได้และอันตรายด้วย
กินไปกินถูกแล้ว
ขึ้นยันแม่ได้ทันทีเลยนะถ้าไอ้พวกนี้แตกยิ่งเป็นอลูมิเนียมด้วยมันก็ไม่ค่อยเหนียวนะครับ ซึ่งจุดอ่อนของเขานะครับมันก็ยึดกันเนี่ยฮะเนี่ยเป็นจิ๊บล็อกทั้งหมด
ตำแหน่งเดิม
เนี่ยมันจะไปยึดกับพลาสติกหมดเลยนะครับมันจะไปกันอะไรได้ นะครับทางผู้ผลิตเขาก็ผลิตมาให้มันพอใช้ได้ครับแต่ว่าเรา
เสริมความแข็งแรงเข้าไปดีกว่า
เอาไปโหลดไง
<laughs> ใช่ระเบิด
คือ อยากให้ทรงสวยก็ต้องโหลดใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเสี่ยงกับการกระแทกหินกระแทกฟุตบาท กระแทกลูกระนาดเอางี้ดีกว่า ฟุตบาทอันนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้ว
อันนี้ขนาด
อ้าวดูเปรียบเทียบครับ
ครับ
โอเค
จะเต็มขึ้นใหญ่ขึ้นสวยขึ้นหนา
ครับ
แข็งแรง
ขึ้น
หนาขึ้นนะครับ
ความหนาครับดูความหนา
ใหญ่ขึ้น
ใช่
ขอดูความหนานะครับ
ครับผม
เทียบไม่ได้เลยพี่
ครับผม
<laughs> โอเค
สวยกว่าเยอะตรงสวยกว่าเยอะตัวนี้
UnderGuard ก็อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ใส่คันแรกของจักรวาลนี้ก็ว่าได้นะครับ วิธีการใส่ทำไงครับพี่ เดี๋ยวรอทีมงานนิดนึงนะครับ คือตรงนี้สังเกตว่าคือถ้าใครสังเกตเมื่อกี้ก็คือมันจะไม่เหมือนเดิมเนาะทรงเราจะเปลี่ยนเพราะความตั้งใจของเราคือต้องทำให้มันแข็งแรงขึ้นด้วย นะครับ ขั้นตอนแรก นะครับ
ขั้นตอนแรกให้เราถอดชุดใหญ่นี้ออกมาก่อนครับ
ครับ
ถอดชุดใหญ่ออกมาก่อนแล้วก็ทำการฝังพุก เราทำการฝังตัวกิ๊บล็อกอะครับที่เป็นตัวน็อตเบอร์ 10 ทาง
ครับ
UnderGuard ก็จะมีไปให้เพราะของเดิมมันเป็นพุกพลาสติก
ครับเป็น
เราเพิ่มความแข็งแรงก็คือเราใส่เกลียวเข้าไปข้างในเพื่อใช้น็อต
ครับ
เบอร์ 10อัดเข้าไปมันจะแน่นหนาขึ้น
มันจะรับแรงได้รับน้ำหนักได้
ใช่มันจะรับแรงได้ดี
แล้วก็ป้องกันการกระแทกได้ด้วย เนี่ยของเดิมเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ไอ้กิ๊บตัวเนี้ยครับ เนี่ย
ถ้าเราแกะออกแล้วดึงตัวนี้ออกมาก่อนก็ได้
เป็นพลาสติก ครับ
แล้วก็ฝังเบอร์ตัวเมียเข้าไป ตัวนี้ก็แกะออกเบอร์ 10ตัวพุกสีดำออก
แกะตัวพุกออกนะครับ
แกะพุกด้านหน้าออก
ตัวนี้เราทำมาตรงรุ่น
ตรงรุ่น100น็อต
ใช่
ใช่
แต่ขั้นตอนตอนแรกเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนพิเศษหน่อยแหละ เพราะว่าเราทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่หลังจากนั้นพอทีมงานหรือช่างติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถถอดสายได้ปกติเลย นะครับ วันนี้มากับท้องฟ้าโปรยปลายนะครับ <laughs> เรียกว่าสดสดร้อนๆ ใส่เข้าไปแล้ว
ตัวข้างหน้านี่ใส่พุกเดิมได้เลย
ครับ ด้านหลังเป็นไงครับ
ข้างหลังก็ใส่น็อตเดิมได้เลยครับ
น็อตเดิมก็ได้
เพราะมีรูมาให้อยู่แล้ว
ครับ
เพื่อถ้าน็อตเนี่ย หัวมันจะแบน แล้วมันจะไม่ยื่นลงมาแล้วเวลาแบบกระแทกมันจะไม่โดนครับผม
ครับ ก็ให้แผ่นโดนไปดีกว่า เอาน็อตเก็บน็อตไว้นะครับ
ใช่ครับเอาน็อตเก็บไว้เพราะถ้าโดนปุ๊บแล้วน็อตมันจะ
ครับ
งอได้ครับผม
นี่คลิปเพิ่งจะ4 นาที พี่จะติดเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ลูกค้าถามผมบอก20 นาที
20 นาที
20 นาทีนี่ลูกค้าบอกโอ้โหเร็วมากเลย จริงๆเราบอกเกินไปแล้วด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ พอได้หมดทุกตัวแล้วก็ขันน็อตนะครับขันแน่นเข้าไป
ใช่ครับ
ครับ ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับพระเอกของเรา ช่องนี้เราเว้นไว้ทำไมครับพี่
ไว้ service ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนกรอง
เป็นช่อง service นะครับ เป็นกองเครื่องนะครับ
เครื่องกับถ่ายน้ำมันเครื่อง
เข้าศูนย์ไม่ทะเลาะกับช่างแน่ๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ทะเลาะกับศูนย์แน่ๆ
ไม่ต้องถอดชิ้นใหญ่ถอดชิ้นเล็กก็พอ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเปรียบเทียบ ให้ดูแล้วกันว่าเปลี่ยนไปแล้ว ของเก่ากับของเดิมมันต่างกันยังไงนะครับจากก่อนหน้านี้ผมเอานิ้วจิ้มๆได้นะครับ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องลองดู ฟืบระหว่างนั้นก็นี่ ตัวใหม่นะออกแบบมาดีนะครับเขามีช่อง เอาอากาศเข้าด้วยไประบายความร้อนในห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็ทำมานะฮะของเดิมเขายังไม่มีคีบระบายความร้อนนะครับเราใส่ไปด้วยนะฮะก็จะระบายความร้อนได้ดีขึ้น สุดท้าย ก็คือขันแน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ้าวลองดูหนึ่งกับก้อนนะครับเนี่ยดันยังไม่ออกเลยนะครับ ออกแรงเต็มที่แล้วนะครับแต่กลัวรถร่วงคือถ้าของเดิมเนี่ยนิ้วหนึ่งก็
ใช่ครับ
ถึงแข้งได้แล้วนะครับ
ของเดิมมันยึดกับตัว body พลาสติกมันค่อนข้างที่จะอ่อนไงแต่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแข็ง
ครับ ครับ
แล้วเนื่องจากว่าเราออกแบบให้มันใหญ่คุมพื้นที่
ครับ
มันก็ทั้งสวยงามทั้งมีประโยชน์มากกว่าแล้วก็แน่นหนากว่าของเดิมเยอะ
ครับ เดี๋ยวผมขอของเดิมมาเทียบดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
รบกวนพี่จิม <laughs> วันนี้ใช้เจ้าของร้านนะครับ
อ่ะ นี่ของเดิมเนี่ยของเดิมจะอยู่แค่ขนาดนี้เอง
<laughs>
เนี่ยขนาดเดิม
ครับ
เราทาง UnderGuard ออกแบบมาให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
สวยงามขึ้นแข็งแรงขึ้น
ครับ
ยังไงก็คุ้มครับเพราะว่า ถ้าป้องกันไว้อะเราป้องกันไว้ก่อนที่มันจะแก้ดีกว่า
ครับ
มันอาจเราออกรถมาใหม่อะมันอาจจะยังไม่เป็นไรแต่เกิดวันดีคืนดีเราไปตกหลุมหรือแบบไปมีหินหรือแบบมีขอนไม้อยู่กลางถนนอะ
ครับ
ตัวนี้สำคัญเลยเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสีย
ไออย่างที่พี่ว่านี่โดนหลายคันนะหลายคันเลย
ลูกค้าพี่มาแบบโอ้โหเพียบ เพียบเลยเนี่ยลูกค้าพี่เปลี่ยนออกหมดเลยเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตพาไปดูของ Civic อันนี้ตัวก่อนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวก่อนหน้าเนี่ยเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกวันเพราะของเดิมๆมามันไม่แข็งแรงเลย
ครับ อันนี้เคลียร์ทิ้งไปแล้ว
ใช่ครับเคลียร์ทิ้งอุ้ยเคลียร์พี่เคลียร์ไป500-600 แผ่นได้ เปลี่ยนทุกวัน
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยให้พี่จิมฝากร้านสถานที่นิดนึงของพี่อยู่ตรงไหนยังไงครับ
ก็ร้าน YS Racing นะครับก็ขายพวกอะไหล่แต่งของ
ครับ
Honda Civic นะครับ
ครับ
และหลักๆอ่ะก็จะมีครบทั้งคันแหละครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของ UnderGuard แถวฝั่งธนพระราม2ถ้าเกิดใครอยู่โซนนี้อยู่ใกล้นี้ก็มาแวะมาติดตั้ง
ครับ
UnderGuard ที่นี่ได้
ครับ
หรือมี Civic FC FK หรือ Honda ครับมาได้เลยสอบถามได้ครับยินดีให้คำปรึกษา
ครับ ครับ
ครับผม
โอเคครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ แฟนเพจ UnderGuard Racing Thailand นะครับ ตัวสาขาหลักก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่ที่แถวเมเจอร์รัชโยธินส่วนผมเองดูแลโรงงานผลิตอยู่ที่ลพบุรีนะครับหรือใครที่แบบบ้านไกลสามารถสั่งไปติดตั้งได้นะครับเราก็ส่งฟรี ในราคา 4,000 บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์พิเศษนะฮะก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดนะครับรักษาสุขลักษณะแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ในช่วงโควิดนี้นะครับถ้าไม่สะดวกมาทักมานะครับใน inbox ในเพจหรือสงสัยโทรสอบถามได้นะครับเบอร์ 0887899744 นะครับติดตั้งยากไหมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมช่วยอธิบายให้เลย